สวัสดีครับช่างแบงค์ครับวันนี้กลับมากันอีกแล้วจะพามารับชมขั้นตอนการติดโคมรีเฟกนะครับกับท้องรางวายเวย์ขนาด สองคูณสาม ครับและนี่ก็คืออุปกรณ์ของผมครับสีเหลืองสีแดงมั่วตัวไปหมดไปเริ่มต้นกัน นี่ครับมาถึงก็แกะเสร็จแล้วถอดหน้าโคมออกครับนี่ก็จะเริ่มวัดครับเพราะว่าผมตอนเนี้ยเวลาผมทำงาน guideline เนี่ยผมจะขึ้นงานคนเดียวครับทีมงานจะต้องไปทำงานอื่นผมก็เลยต้องทำงานคนเดียวต้องขึ้น guideline ครับเออไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งหรืออะไรก็จะต้องทำคนเดียวครับเหมือนเชกเช่นที่ผ่านๆมาครับเพราะทีมงานผมยังมีไม่ได้เยอะมากมายผมยังต้องทำงานอยู่ครับเป็นประมาณนี้วัดครึ่งกึ่งกลางไปก่อนครับเพราะว่าเราจะยึดแนวระดับ ตรงกลาง center ของรางเป็นหลักนะครับนี่พอได้เสร็จแล้วก็ mark ตามจุดครับ นี่เป็นไงขีดเข้าไปนี่ขีดตรงกลางเลย นี่มันก็จะได้ center ครับแต่ผมจำไม่ได้แล้ว center ขนาดเท่าไหร่ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะประมาณ สิบห้าจุดหนึ่ง มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่า footage นี้ถ่ายเมื่อวานครับแต่ถ่ายเสร็จทำงานเสร็จไปทำงานดนตรีต่อกลับมาสมองก็ error เป็นเป็นที่เรียบร้อยครับนี่เสร็จแล้วก็มาครึ่งครับตรงนี้รู้สึกว่าจะวัดออกจากโคมฝั่งซ้ายมาประมาณ สิบห้าจุดสาม มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับต้องขออภัยด้วยหากตัวเลขไม่แม่นยำครับอย่างที่บอกครับสมอง error ไปเป็นที่เรียบร้อยครับลืมทิ้งไว้บนตรงไหนบนรถหรือบนหน้างานไม่ทราบแน่ครับแต่ที่แน่ๆสมองหายไปแล้วนะปัจจุบันตอนอัดเสียงตัดต่อครับนี่เสร็จแล้วก็มาพอได้แล้วก็ mark จุดครับเอาตัวนำศูนย์กระแทกเข้าไปครับเวลาเราเจาะดอกตาบเนี่ยมันจะได้เจาะง่ายๆนะครับนี่มาเสร็จแล้วเจาะดอกตาบกัน เทคนิคที่ผมใช้ตรงนี้ก็คือใช้ความเร็วรอบของสว่านให้ต่ำๆครับเนื่องจากตัวโคมรีเฟก เป็นโลหะบางครับถ้าเกิดเราเร็วไปมันจะฉลับครับตัวเกลียวมันจะไม่ได้นะครับนี่เป็นไงค่อยๆเลี้ยงไปเลี้ยงไปของมันตามเรื่องตามราวเลี้ยงเหมือนเลี้ยงเด็กอะพี่ๆ อืมหาขยันหางานเข้าบ้านตัวเองเฮ้เป็นไง เจาะเข้าไปเจาะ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 อย่างเดียวนะครับนี่ช่วงนี้ครับนี่ เอ๊เป็นไงทั้งหมดที่ผมจะยึดก็ประมาณแปดรูเก้ารูครับประมาณนั้นส่วนเอ่อเป็นที่น่าเสียดายตรงที่ว่าช่วงเวลาที่ผมขึ้นติดนั้นน่ะเอ่อแบตโทรศัพท์ผมได้หมดครับก็คือ จะเห็นแค่ขั้นตอนจุดเริ่มต้นครับแล้วก็ติดใกล้จะเสร็จครับ เออเป็นประมาณนี้พอเจาะเสร็จนี่มาเลยเจาะเสร็จถามว่าลักษณะงานผืนใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราจะหา อ่าขนาด ของมันยังไงผมใช้เป็นเลเซอร์ครับวัดระดับครับตลับเมตรเลเซอร์ของ dewalt นะครับ เอ่อทำการวัดครับยิงจากอีกฝั่งมาหาอีกฝั่งโอ้ยพูดอะไรเนี่ยเออยิงจากอีกฝั่งมาหาอีกฝั่งครับแล้วก็หาตรงกลางครับเสร็จแล้วผมขีดที่รางสามเส้นเลยครับเนี่ย ขึงไว้ว่าอ่ะตรงกลางโคมผมจะมายึดกับตรงนี้นะครับอ่าเพราะส่วนแนวยาวเนี่ยผมได้อยู่แล้วนี่เส้นที่สามครับ ก็ประมาณนี้ทำคนเดียวถ่ายคนเดียวเสร็จแล้วเนี่ยเป็นไง ตัดพอดีเป๊ะครับส่วนเส้นแนวขวางเนี่ย ได้ครับส่วนแนวยาวอ่ะผมไม่ได้เซตครับผมเซตแค่แนวขวางแนวเดียวครับมันก็เลยไม่เป็น center ของรางนะ เออนี่อย่างที่ผมบอกครับผมไม่ได้ถ่ายไว้ตรงนี้ผมขึ้นเสร็จแล้วแต่เดี๋ยวมันจะมีกรรมวิธีที่ทำให้เห็นว่าผมติดยังไงอะตรงนี้ก็เป็นการเจาะรูเพื่อเอาสายไฟร้อยลงมานะครับในวงจรเนี้ย เอ่อผมบอกว่าในโซนงานโซนนี้เลยดีกว่ามันเป็น shelf ครับเป็น shelf เก็บอะไหล่รถยนต์ครับซึ่งมันไม่มีความจำเป็นจะต้องติดสูงอะไรขนาดนั้นครับก็เป็น feel แบบกลางวันมีแสงอยู่แล้วครับกลางคืนก็แค่เปิดไว้กันเหนียวเฉยๆไม่มีความจำเป็นต้องใช้กลางคืนครับคุณลุงก็เลยให้ติดแค่ล็อกละหนึ่งโคมนะครับแน่เจาะเสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยก็เจาะเข้าไป mark เสร็จก็เจาะครับดอกเจาะก็มีอยู่ใน footage เก่าๆครับว่าผมใช้ดอกอะไรแบบไหน ไปดูกันได้เลย เอ เป็นประมาณนี้เสร็จแล้วก็ลบคมครับนี่ช่วงนี้คุณลุงมาสอบถามครับเอ่อผมกับคุณลุงคุยกันสไตล์ hardcore hardcore หน่อยเออคุณลุงก็จะมาถามนั่นแหละ นี่เดี๋ยวก็มาแล้วแกเดินดูไปทั่วครับแต่ไม่เคยมาดูผมเลยไม่เคยมาตรวจงานอยากโดนตรวจมั่งจังเลย หยอก นี่มาแล้วถามแล้วนี่คุณลุงก็ถามว่าระหว่างติดแนวขวางก็ติดแนวยาวอย่างเงี้ยอะไรดีกว่ากันครับแต่ shelf มันเป็นแนวยาวครับตัวรางมันจะอยู่ระหว่างทางเดินครับเพราะว่าถ้าเราติดแนวขวางเนี่ยแสงมันก็จะ วิ่งแปลกๆแมงๆครับผมก็เลยเลือกติดแนวยาวดีกว่าครับเพื่อความแบบ balance ไปกับตัวรางครับนี่ก็เป็นประมาณนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนี่ยองลองโยกดูอ่านี่ก็มาถึงขั้นตอนการลบคมของรูที่ผมเจาะนะครับนี่เป็นไง เด็กเหลืองเด็กเหลืองครับเป็นไงครับนี่เสร็จแล้วก็ใส่ยางกันบาดด้วยครับจุดสำคัญครับอย่าละเลยครับยางกันบาดเม็ดละไม่กี่สตางค์ครับใส่ให้ลูกค้าไปครับ เอออย่าไป ห่วงมันเลยแล้วที่สำคัญคนที่ไม่ทราบนี่แจ้งให้ทราบตรงนี้ครับยางกันบาดมีขายหลายขนาดนะครับมีจำหน่ายอยู่นะครับลองหาดูกันเอาว่าเออร้านไหนมีตรงไหนมีก็ไปหากันเอา ประมาณนั้น ไม่มีอะไรมากซับซ้อนหรอกครับเนี่ยใส่ยางอนุบาลใส่ก็ หยอดกาวร้อนไปสักหน่อยหนึ่งเพื่อความแน่นหนานะครับ นี่ตรงเนี้ยก็ต้องใส่ใจกับมันเล็กน้อยอย่ามองข้ามครับเราเป็นช่างครับ เออ นี่บอกครับเป็นช่างก็จะต้องมีการเอ่อคิดถึงอนาคตบ้างมีการคาดคะเนต่างๆนานาครับ ไม่ใช่ทำแบบขอพิธีอย่างที่ผมพูดพูดไปตลอดเวลาครับ นี่เป็นไง เสร็จแล้วนี่เดี๋ยวต่อไปเนี่ยมันจะถึงขั้นตอนการยึดรางครับการยึดรางผมทำในลักษณะนี้ครับเอ่อผมมาร์กรูกับ เอ่อตัว รางกับตัวโคมเข้าหากันครับเสร็จแล้วก็ เจาะครับเจาะดอกเอ่อดอกตาบเข้าไปจริงๆแล้วดอกตาบเนี่ยผมก็ใช้น็อตที่มากับตัวรางแหละครับเป็นตัวยึดครับแต่ทีนี้ไปซื้อเพิ่มมาเป็นถุงๆนะครับเออเพื่อให้มันเพียงพอต่อการใช้งานแน่นำศูนย์แบบนี้ครับแต่ตอนเริ่มต้นติดตั้งตัวแรกอะมันจะยากมากครับมือต้องนิ่งครับเพราะว่าโคมก็ไม่ได้เบาครับก็พอจะมีน้ำหนักอยู่ในลักษณะที่เราทำงานไม่ได้แบบว่าอยู่ในท่าทางที่มันสบายสบายครับมันก็จะนิดนึงมันก็จะขยับมันก็จะเสียระดับครับถ้าทางที่ดีต้องขึ้นสองคนนะครับแต่สำหรับผมขึ้นคนเดียวง่ายกว่าเพราะ ไอเด็กใหม่เนี่ย มันดื้อ หยอกหยอกมันเล่น น้องเขาก็มีหน้าที่ของเขานะครับนี่ ก็ขึ้นก็เป็นลักษณะนี้ครับตาบเสร็จก็เอาน็อตยิงเข้าไปครับเสร็จแล้วก็ใส่น็อตตัวเมียล็อกตรงท้ายครับสองตัวครับการคายตัวหนึ่งนะครับเป็นประมาณนั้น นี่ไม่มีอะไรมากครับขั้นตอนให้ดูครับ แต่ความยากของมันจริงๆอ่ะมันคือยากตรงขึ้นรางครับขึ้นรางเนี่ยผมได้ให้ทีมงานอ่ะเป็นคนขึ้นสตัดครับตัวผมก็มาขึ้นรางครับ ประมาณนั้นครับก็คือถ้าจะบิดจะเบี้ยวอ่ะมันขึ้นอยู่กับตั้งแต่กรรมวิธีตอนแรกเลยถ้าถามว่าทีมงานก็จะต้อง พอสมควรนะครับก็ต้องใช้ทักษะจากทีมงานอยู่พอสมควรถึงจะขึ้นงานลักษณะนี้ได้เป็นยังไงเสร็จแล้วนี่ครับนี่สามคมก็จะเจ้ากันหมดยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยไปละบาย